ขอโทษที่เขาไปเป็นแรลงกิงกองสารน้องกองแกงมาองแมลงบอปมีกุ้งบอมีตัแล้วได้มีแต่ตัก้อนหินมีแต่ตัก้อนหินแต่ละคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศนำเกลือเนาะทุกคนถ้าว่า แม่นยามอันน้ำหนองเนาะแถวบ่อนที่นกยืนอยู่นี่น้ำกะจะขึ้นเต็มหมดเลยเนาะจะขึ้นไปฮอดทางเนอพุ่นอีทุกคนพุ่นน้อยไปเลาะอยู่เนอพุ่นแล้เนาะสบายดีทุกคนมินีกายังยู่น้ำนกคือเก่าเนาะซึ่งมิน้นกันยังยู่ที่เมืองคำคือเก่าทุกคนจีพาทุกคนมาเบิ่งอันขวอยู่นำเกลือเนาะว้าบุ่งไปบันน้อยมันบูญานบูซิงลดไปเอาเทียว่า อันนั้นเนาะทุกคนเป็นขวดน้าเกลือที่กระเจ้าหากําลังเฮ็ดไม้เึ่งกะสาเร็จไปที่เรียบร้อยเนาะแล้วส่วนทางด้านเนือก็จะเป็นน้าเกลือเนาะทุกคนแบบว่าสวยสดงดนงามตอนนั้นนกมาเนาะแถวนี้ก็ยังเป็นห้วยน้ําแบบน้อยแต่ว่ามาสุดนี้มันน่าจะมันมันเป็นห้วยน้ําแบบใหญ่ๆเนาะแล้วกะมีขวแบบนี้อีกทุกคนปลาหาไปเบิ่งมอๆกันเลยเนาะบรรยากาศตอนนี้นกมาตอนแรงๆนหนึงเนาะถือว่าบรรยากาศนี่กอ,อโอเคสุดยอดเลย พาทุกคนไปเบิง้งขัว้วเลยกาวิวทางด้านเหนือเนาะว่ามันสีงามซ้ำเลยเออแดดกาเริ่มอ่อนนิดนึงแล้วเนาะตอนนี้นกกนก,นกำลังรีอยู่ขัว้วเออละรีอยู่ลักเสานี่บางแดดนี่วิววิววันนี้สวยงามขนาดเลยทุกคนงามดีเนาะเออทางนี้จะเห็นจะเห็นดี กะเจ้าเฮ็ดแล้วเนาะแต่กะเจ้ายัางบ่าท,าทันทาสีเป็นขวดแบบว่าใหญ่ขนาดเลยทุกคนไปทางด้านเนอทุกคนเห็นบออู้นเอออันนี้ขวดน้ำากลัวเอ้อน้ำเกลืออยู่เหมือนคำนะเนาะวาวาผิดผิดถึกๆึกอยู่นกกระไดเนาะขอโทษขออภัยหลายๆทุกคนป่าฮับไปเบิ้งทางด้านเนอกันต่อนะ้าวเออคักสุดยอดเลยอ,อู้เป็นขวดขวดอู้บ่ทุกคนมันยังนหน่งเอยู่เอ้ย กะรู้สึกยันยานเนาะตอนนี้นกกำลังยืนอยู่เครื่องกลางขวดเลยเออแถวนี้ก็เห็นรามาสรารคักคักเนาะเอยตอนนี้น้ำเกลือกำลังแห้งได้แล้วนะทุกคนสังเกตเห็นจะเห็นที่หินหลายๆเนาะตอนนี้การน้ำเกลือแห้งแล้วส่วนทางด้านลุ่มเด็กน้อยเด็กน้อยลินน้ำ นกทอ้องเออพาเดียวลงไปลิ้นน้ำแล้วเนาะเด็กน้อยเนาะป้าลุงเออภาพบรรยากาศเนาะทุกคน,อ,น,น,นอ,อูู้งามลมพัดเย็นดีอีกเนาะก็ถือว่างามงามสุดยอดเลยไปนกยี้ามจากฝั่งน้ำ ได้เห็นมะเด็กน้อยลินนาำเด็กน้อยลินนาำอยู่ลุ่มพุ่นน่ะลงไปไว้แท้ไวบเนาะไหมแต่ละคนโอ้ยตายเนาะส่วนทางด้านเนอเนทุกคนกระเจ,จะปลูกเป็นพืชผักต่างๆเนาะทางนั้นจะเป็น ทางเดอหฮั่นจะเป็นสวนสวนผักสวนผักเนาะเออสวนผักงามงามฮอนฮอน,นิดนึงเนาะแต่กลับโบเป็นอย่างเพื่อทุกคนเนาะเพื่อคลิปแบบงามงามของเขาโอ้ยโย มือกล้องเฮาอยู่นี่นี่เองลงมาท่ายูบมาซอกหามือกล้องแหละอันนั้นก็เป็นนางแบบเนาะเอ็กท่าอยู่ท่ายูบว้าวทุกคนสวยงามขนาดเลยตอนนี้นอกอยู่กองขัว ตอนนี้นกอยู่กองขวเย็นคักขนาดเลยเนาะอยากลงไปลินน้ำนำเด็กน้อยเนาะแต่ว่าใส่เกิดแบบนี้น่าจะว่าลงไปแล้วมีต่อปลาบอมีกุ้งบอมีกุ้งบอมีตัวแล้วได้มีแต่ตัวก้อนหินมีแต่ตัวก้อนหิน คนอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศน้ำเกลือเนาะทุกคนถ้าว่าแม่นยามอันน้ำหนองเนะาะแถวบ่อนที่นกยืนอยู่นี่น้ำก็จะขึ้นเต็มหมดเลยเนาะจะขึ้นไปหอดทางเนอพนุีทุกคนคนน้อยๆไปเลาะอยู่เนุ่นละเนาะธรรมศาตรอยู่เมืองคำเนาะเมืองคำแข่งเสียงขวด อันนี้ก็เป็นน้ำเกลือมือก้องนำไปทุกบ่อนเลยส่วนทางด้านเหนือก็จะเป็นห่านเฟืองละสวยงาม ตอนนี้เรากาจิพาทุกคนกลับก่อนเนาะกลับก่อนกลับก่อ้ตรง,งัวนี่มีตรง,งวัวแด้มีงัวแ้เนอทุกคนไปตอนนี้กากำลังย่างขึ้นขัวน้ำเกลือคือเก่าแล้วจิข้ามไป ฝากเนยคือเก้าเนาะไปสวยงามบ้างแม่เด็กน้อยนี่นะ่ะเด็กน้อยผ่าเดียวขี่รถชีบม,มาเฮียน,กข,น,นกขี่น่ะมาเ้าเอ้นกกีนนั่งข้างหลังลูกค่อยเหม่อได้เอน้นกจินถ่ายวิดีโอพรอ้อมอู้ขี่บ่ดได้เป็นรูหลาคุณรถชีบขี่มีได้ เน่ไปไปเลย <laughs> ก็เลัาว่าจขาิขี่รถทีมน้ำลานขี่บันไดซ้ำทุกคนไอซิเพชดเอาว่าจะเต้นมาลองกองแกงอยู่นี่นะเต้นมาลองกางแกงบ่เฮ็ด่ะมานำกันมานำเดียวเนาะ เออนำการนำเดียวซี่ห้าคนขอโทษที่เขาไปเป็นลิงกิงกองนนต้องกองแกงมาต้องแกงมากนอกากจิพาทุกคนมาเลาะเบิ้งภาพบรรยากาศรอบๆแถวบ้านเนอะอันนี้เป็นบ้านสันบ้านสันเมืองข้า ส่วนหลายยู่แถวนี้เหอนของกระเจ้าก็จะเป็นเือนแบบดังเดิมคือเก่าเนาะทุกคนจะเป็นเือนฮานเนาะนี่ออส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้แต่บางเหอนเนาะกระเจ้าก็จะเห็ดเป็นเหอนก่กเหิอนอนันเนบิดแต่ก็ยังเห็นอยู่เนาะก็ยังมีไว้ให้เราเห็นอยู่เดยเหอนแบบนี้แบบว่าเหอนที่เป็นเอกลักษณ์เนาะมาตุลีเนาะขี้ได้อ้อ่านเปียกเมด เจน้ำโสเชี่ร์อะไรอาทิตย์นั่งก้นเปียกหมดเลยเห็นฮะยังเอาเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนีสักก่อนเนาะทุกคนแล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปเนาะเข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแสเนาะ s ับส c คร b e ให้สาวเมืองพวนแดเพื่อเป็นกำลังเหงเจอให้น้องแคทคลิปไม่อีกเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่าย mm hmm. แล้วพบกันในคลิปต่อไปทุกคน